ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผม มาบอกวิธีเช็ควันหมดอายุของ Nominating นะครับผม คือตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะมีวันหมดอายุแค่ eFootball Point นะนะครับผม ถ้าเป็น eFootball Point เรากดมาปุ๊บอ่ะตรงช็อปแล้วก็ eFootball Point นะแล้วก็ดูตรง detail ตรงนี้นะครับผมปุ๊บเนี่ย มันก็จะแจ้งวันหมดอายุให้เรานะครับผม อย่างอย่างเงี้ย อย่างผมเนี่ย หมดไปแล้วรอบหนึ่งลืมใช้ ห้าพัน นะ ห้าพัน eFootball Point นะ ลืมใช้หมดไปแล้วนะครับผม แล้วก็อีก สิบเก้า วันนะอีก สิบเก้า วันก็จะหมดอีก สี่พันสี่ร้อย ก็ต้องรีบใช้นะฮะ มีแต่ออก มีแต่หมด ไม่มีเข้าเลยนะครับผม อันนี้คือ eFootball Point ส่วน Nominating เนี่ย ทุกคนอาจจะมองข้าม อาจจะไม่รู้ ผมก็เพิ่งจะรู้นะจริงๆ ก็เพิ่งจะรู้ก็กดมาที่ Contract ก็คือตรงที่เราเปิดบอลนั่นแหละนะตรงที่เราเปิดบอลนั่นแหละนะครับผม เข้าไปเลย เข้าไปดูเพจนักเตะเลยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย มาอยู่หน้านี้ปุ๊บนะฮะ ให้เรากดตัวนี้นะครับผม Nominating Contract ตัวนี้นะฮะ นี่ไง ขึ้นมาแล้ว วันหมดอายุนะฮะ วันหมดอายุตอนนี้ผมมีอยู่ อ่า ห้าดาวสอง สี่ดาวห้า สามดาวอีกสาม สองดาวไม่มีป่ะนะครับผม แล้วก็วันหมดอายุเนี่ยแม่แต่ละหืมก็คือทีละอันอะทีละอันอะนะครับผมล่าสุดที่มันจะหมดก็คือวันที่ยี่สิบสี่นะฮะวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบก็คือเดือนนี้ก็คือสี่ดาวจะหายไป ถ้าไม่ใช้นะ ถ้าไม่ใช้สี่ดาวนะ ก็จะหายไปนะแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าโอ้โหมันต่อกันเลยว่ะนะมันต่อกันเลยว่ะเฮียต้องรีบอะคือหืมนะมันต่อกันเลยว่ะยี่สิบสี่สี่ดาวหนึ่งยี่สิบห้าสี่ดาวอีกหนึ่งยี่สิบเก้าห้าดาวหายถ้าไม่ใช้ โอ้มันมันบังคับให้ใช้เลยนี่หว่านะวันที่ยี่สิบเก้าคือห้าดาวจะหาย โอ้โหโหดจริง แล้วก็วันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดสามดาว ไอ้พวกนี้อีกไกลครับผมเดือนสิบเอ็ดเดือนหน้ามันก็ก็ไกลอยู่แหละนะฮะก็ไกลอยู่แหละโหแต่ล่าสุดนะฮะล่าสุดนี้ก็คือยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยต้องใช้และ nominating สองครั้งนะ nominating nominating สี่ดาวต้องใช้อย่างน้อยสองครั้ง ถ้าไม่ใช่แบบหายฟรีนะนะครับต้องแลกอะต้องแลกอันนี้คือที่ที่ทุกคนมองข้าม ซึ่งมัน มันมันเป็นปุ่มที่แบบ ไม่รู้อะถ้าใครไม่รู้จริงก็คือไม่รู้นะ ดูดิปุ่มมันอยู่ตรงแบบตรงเปิดบอลอะบางทีเขาก็ไม่ได้เช็ค อาจจะเข้าไปเช็คตรงนี้มันก็เช็คไม่ได้ใช่ไหมล่ะนะฮะโอเค กดดูได้ครับผมนะกดดูได้ ยี่สิบสี่ เดือนสิบนี้ผมต้องใช้ ยี่สิบห้า ก็ต้องใช้ สี่ ดาวนะครับผมโอเค ประมาณนี้สำหรับวิธีเช็ควันหมดอายุของ Nominating นะฮะก็ถ้าไม่ได้เช็คหรือหายไปฟรีๆก็น่าเสียดายนะครับผมถึงมันจะเป็นของฟรีก็เถอะแต่ถ้าหายไปฟรีมันก็น่าเสียดายซึ่งมันสามารถแลกนักเตะฟีเจอร์ได้นะนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.